ของปางสีดาครับดูครับ คนเล่นเยอะครับ ตอนนี้เรากำลังจะปล่อยช้างลงน้ำนะครับ เดี๋ยวช้างจะลงน้ำตรงนี้นะครับ หน้าน้ำตกเนี่ยครับ เอาแว่นมา ใส่เล่นไปเลย
มันจะหลุด
ไม่หลุดหรอก นี่น้ำก็ลงข้างล่างนะครับโน่นครับคนเยอะครับวันนี้ครับดูครับ สวยไหมครับ ชมบรรยากาศครับไม่หลุดหรอก